ทุกคนมื้อนี้เฮาสิมา กินกบ เมื่อคืนนี้ไป จับเขียดมาบ่ได้ ได้อีตัวนี้ พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกันเลยว่าเฮาสิได้หยัง ขังไว้ในกระถางนี่ ไปใส่แล้ววะนี่ เห็นบ่ มืดๆหน่อยหนึ่ง นี่ไอตัวอ้วนนี่แหละ เดี๋ยวเราสิเอาไปเฮ็ดหยังกินกัน มาลอกหนังกันพ่อแม่พี่น้อง ลอกหนังขี้คันคาก มันตายแล้วแหละ โอ้โอ้โอ้มือไปชนกอง นี่เอาหนังออกจนเบิด เห็นบ่ ถ้าเอาออกเบิดนี่ตายจะทานเดียว แซ่บเลยขี้คันคากนี่ หากินยาก แต่บ่มีไผเฮ็ดให้กินดอก ต้องลอกหนังมันออกให้เบิด นี่ นี่ ถ้าบ่เบิดนี่ตาย ย่างหาตั้งนานได้ ได้ตัวเดียว ล้างก่อน นี่ เสียงนกก็หลายหลายมีแต่เสียงนกกระว่าว เอาเล็บตีเล็บมือมันออกเบิด อย่าให้เหลือตัดเล็บออกให้เบิด อืม แล้วเอาขี้ออกเด้อ ถ้าไปเอาขี้ออกนี่กินบ่ได้ ไข่มันก็บ่ให้เหลือ อืม อืม ลวกมาได้แค่นี้ เอาน้ำมาล้างไว้ เห็นก็บอกล้างน้ำสะอาดสะอาด อืม จะเหมือนกับกบ ใครฮู้หยังเด้อฝากติดตามไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องว่าเราสิเฮ็ดหยังกิน อืม แค่นี้แหละ เรียบร้อย แต่เล็บตีนไม่ได้ต้องตัดออกให้หมดนี่ นะครับ เป็นกบ จากคางคกจากขี้หน้าเกลียดขยะแขยง กลายเป็น กบ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย คลิปหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่ไว้คลิปเฮ็ดหยังกิน ฝากติดตาม กดติดตามไว้